มาเดี๋ยวลองถามตามนี้ Wie heißt du?
Ich heiße Folk.
อ่า
My hobby is Guitar spielen.
My hobby
Sind wir Freunde oder sind wir mehr? Ich ertrinke in dir. Ich verändere den Regen, ich teile das Meer. Nur gib mir ein Zeichen, weil ich mich verliere.
เตือนเตือนนี่เราอะกำลังฝึกภาษาเยอรมันกันอยู่นะ หรือว่าฝันว่าประกวดร้องเพลงเนี่ย
ทำไมไม่ทำทั้งสองอย่างเลยล่ะ เรียนภาษาเยอรมันแล้วก็ร้องเพลงไปพร้อมกันเลย มาร่วมสนุกกับพลอยชมพูและนักร้องอีก แปด คนจากทั่วประเทศในงานไลฟ์คอนเสิร์ตที่จะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้ มาร่วมค้นหาสุดยอดนักร้องเพลงเยอรมันในประเทศไทยด้วยกันนะคะ